ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณแม่กุ้งนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้ก็ได้มามอบให้แม่วารีแล้วนะคะ แม่วารี แม่คำแก้วก็ทานด้วย แม่คำแก้วเรานะคะ สองสาวทานหมดหรือยัง โอ้ยแม่จ๋า สองสาวคุณตาเทเลย เชือกนี้พ่อควาญไม่อยู่นะคะ แม่กุ้งก็เลยต้องเทนะคะ ก็เลยต้องเท พ่อควาญไม่อยู่ คุณยายก็เลยต้องเทให้นะคะ เพราะนางไม่ค่อยชอบยายเท่าไหร่นะคะ เชือกนี้นะคะ ก็ขอบคุณแม่กุ้งมากๆ เลยที่เมตตา แวะมาเปิดมาปิดให้คุณยายนะคะ ได้ทานทุกเชือกแล้วนะคะ ได้ทานทุกเชือกแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คือพี่ควาญไม่อยู่นะคะ คุณยายก็เลยต้องเทให้นะคะ นางไม่ค่อยชอบผู้หญิงนะคะ แล้วก็น้องโชคด้วย น้องโชคก็เท พ่อควาญไม่อยู่ <laughs> ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ เทให้นะคะ ได้ทานแล้วนะคะ ผลไม้ของแม่กุ้งนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะ ขอบคุณมากๆ เลย แล้วก็ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ที่แวะมาหมุนเวียนมาผลัดเปลี่ยนกันมาป้อนให้นะคะ น้องช้างของเราก็ได้ทานทุกเชือกแล้วนะคะ น้องโชคนะคะ แม่คำมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ไปดูสาวๆ เราต่อนะคะ ไปดูสองสาวว่าอย่างไร อร่อยกันใหญ่เลยนะคะ จะให้ <laughs> คุณยายเมื่อคืนเดินไม่ออกนะคะ เมื่อคืน วันนี้ก็มามีส่วนแบ่งด้วยนะคะ มีส่วนแบ่งด้วย เพราะว่าคุณยายเราต้องได้เยอะกว่าเพื่อน ไหนคุณยายจ๋า โอ้ย นอแก่มาก็มีขี้หูขี้ตา <laughs> อร่อยไหมคุณยาย ขอบคุณแม่กุ้งสิ คุณยายจ๋า หนูได้สองเด้งเลยนะ เมื่อคืนก็เด้งหนึ่ง วันนี้หนูก็แบ่งเขาอีกเด้งหนึ่ง ทำไมถึงไม่กินของตัวเองล่ะแม่วาลี มาแย่งคุณยายนะคะนุ่น โอ้ ใครเดินมา สองสาว ใครไปไหนเดินไปไหนกันจ๊ะ มีความสุขในการได้รับประทานนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านนะคะ ทุกๆ วันที่แวะเวียนกันมาป้อนนะคะ ผลไม้ของแม่คำแก้วเรานะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณแม่กุ้งด้วยนะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ที่แวะมาป้อนผลไม้น้องช้างของเรานะคะ ผลไม้เมื่อวานนะคะ คุณยายก็เอามาป้อนให้แล้วนะคะ ช่วงเช้า ไม่อร่อยนะคะ อร่อยของคุณยาย โอ้ แม่วาลีแย่งแม่ทำไมนะ ของตัวเองในเข่งนั่น ขอบคุณนะคะ วันนี้คุณยายขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ